วันนี้นะคะเราจะไปเซ็นทรัลเอาท์เลท สุวรรณภูมินะคะ อันนี้ก็ไปเลือกหมวกที่ช็อป Adidas ค่ะ แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์เซตกอล์ฟค่ะ แล้วก็ต่อด้วยสนามไดรฟ์ค่ะ อันนี้อยู่ที่หลัง เซ็นทรัลเอาท์เลทสุวรรณภูมินะคะ คืออันนี้เลือกเป็นชั้น2ใช่ไหม เราชอบดูเขาตีกอล์ฟอะ เขาไปสนามไดรฟ์ชั้น2พอได้เข้าไปจริงๆ โอ้แม่เจ้า สูงมาก คือขาสั่นลมแรงคือแบบ โอ้ my god ตีทีนี่ กลัวไม้กอล์ฟ ลอยมาก ลอยไปกลางสนาม แต่สนุกดีค่ะ